สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสยามมงคลนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องสมเด็จพระพุทธจารย์โตปราบแม่นาค เมื่อพูดถึงพระสมเด็จ1ใน5พระเครื่องเบญจภาคีของประเทศไทย เชื่อว่าไม่ใช่เซียนพระก็ต้องเคยได้ยินพุทธคุณที่เลื่องลือ ทั้งในแง่ความศักดิ์สิทธิ์ ความนิยม และมูลค่าที่มหาศาล ถึงแม้ว่าเวลาล่วงเลยมากว่า100 ปีแล้ว พระสมเด็จของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ก็ยังเป็นที่แสวงหาตลอดมา สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หรือที่นิยมเรียกกันสั้นๆว่าสมเด็จโตหรือหลวงปู่โต ถือเป็นพระเกจิเถราจารย์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ตลอดกาล มีเรื่องเล่าถึงอภินิหาร ทั้งในด้านวิชาอาคมและคุณวิเศษเกี่ยวกับสมเด็จโตมากมาย เช่นเมื่อครั้งที่ท่านมีกิจนิมนต์ไปที่พระนครศรีอยุธยา ระหว่างมีคลื่นลมแรงจัด พายุพัดกระหน่ำ ท่านล้วงย่ามหยิบเอาเทียนมาเล่มหนึ่ง และจุดเทียนนั้นติดกับปากขันโบราณ วางลอยน้ำไปคลื่นลมก็สงบลงทันทีราวกับปาฏิหาริย์ แต่เรื่องเล่ายอดนิยมที่ฟังกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ และรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้ง น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่นาคพระโขนงนั่นเองครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องราวของแม่นาคได้ถูกถ่ายทอดออกมาทำเป็นหนังเป็นละครเนี่ยหลายครั้งหลายรอบ เรื่องเล่าอภินิหารสมเด็จโตปราบแม่นาคนั้นมีอยู่ว่า ในสมัยนั้นแม่นาคแห่งคุ้งน้ำพระโขนงตายทั้งกลมด้วยความทุกข์ทรมานออกอาละวาด หลอกหลอนชาวบ้านและผู้คนจนหวาดผวากันไปทั่วทั้งบาง เย็นย่ำตะวันลอนเคยมีคนเห็นแม่นาคโหนตัวบนต้นไทร ห่มผ้าสีเดินหลอกคนเดินเรือ จนไม่กล้าออกเรือเลยทีเดียว หลอกแม้กระทั่งพระเณรแบบไม่เกรงกลัวพระเหลืองกันเลย ชาวบ้านจึงสรรหาสารพัดวิธีเพื่อจะมาปราบแม่นาค พระเกจิเลื่องชื่อหมอผีชื่อดัง ที่ว่าเก่งกล้าสามารถปราบผีมานักต่อนักล้วนถูกเรียกมาปราบแม่นาคกันหมดทั้งคุ้ง ในที่สุดวิญญาณแม่นาคก็ถูกหมอผีจับใส่หม้อนำไปถ่วงน้ำนำความสงบมาสู่คุ้งน้ำพระโขนงอยู่พักใหญ่ วันหนึ่ง ขณะที่สองตายายคู่หนึ่งออกหาปลาไปตามลุ่มแม่น้ำ เผอิญไปเจอหม้อสะกดวิญญาณของแม่นาค ด้วยความอยากรู้ก็เปิดหม้อดู หารู้ไม่ว่าหายนะอยู่ใกล้แค่เอื้อม เพราะเป็นการปลดปล่อยวิญญาณแม่นาคที่สุดเฮี้ยน สุดหลอนออกมาอาละวาดอีกครั้ง สมเด็จโตท่านรับรู้ถึงความเดือดร้อนของชาวบ้าน จึงตัดสินใจเดินทางมาปราบด้วยตัวเอง ว่ากันว่าท่านได้เรียกแม่นาคมาสนทนาพาที และในที่สุดก็ลงเอยด้วยการที่ท่านเจาะกะโหลกแม่นาคเอามาทำปั้นเหน่ง หรือหัวเข็มขัดโบราณ ขนาดความกว้างประมาณนิ้วครึ่งถึง2นิ้วยาว4นิ้ว นำมาขัดมันลงอักขระปิดทองและติดย่ามไปไหนมาไหนด้วยเสมอ เพื่อเป็นการสะกดวิญญาณความเฮี้ยนของแม่นาค ความสงบร่มเย็นจึงกลับมาสู่คุ้งน้ำพระโขนงอีกครั้ง ส่วนพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสศรัทธาในบารมีสมเด็จโตตามวัดวาอาราม สถานที่สำคัญทางศาสนาต่างๆ ได้ทำการสร้างรูปเคารพจำลองของท่านเอาไว้ให้ได้สักการะบูชามากมายหลายแห่ง รูปจำลองรูปแรกของพระสมเด็จโตคือรูปหล่อที่ประดิษฐานที่วัดเกตชัยโยวรวิหาร จังหวัดอ่างทอง ที่อื่นๆก็อย่างเช่น ที่วัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพ วัดโบสถ์ปทุมธานี วัดตาลเจ็ดยอดประจวบคีรีขันธ์ วัดสระลงเรือกาญจนบุรี และมูลนิธิสมเด็จพระพุทธจารย์โตอำเภอสีคิ้วนครราชสีมา ส่วนเรื่องโจทย์ขานเรื่องลือเกี่ยวกับอภินิหารของสมเด็จโตยังมีอีกมากมายหลายเรื่อง โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะรวบรวมแล้วมาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับเรื่องสมเด็จโตปราบแม่นาคก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ